วันนี้ผมอยากได้ยี่สิบสามสิบดาวอะ
ยี่สิบสามสิบดาวนี่มันเล่นเป็นสัปดาห์เลยนะเว้ย
หวังสูงไปเปล่าวะ เอ้ยพี่อะดูถูกนะเว้ย ผมเคยขึ้นอ่ายี่สิบเก้าดาวภายในวันเดียวนะเว้ยจากจากหนึ่งดาวขึ้นยี่สิบห้ายี่สิบเก้าดาวภายในวันเดียวเลยนะเว้ย
เล่นได้ไงวะ
และหลังจากนั้นก็ไม่เคยไม่เคยขึ้นต่อเลยอ่ะเฮียแม่งก็แบบตันอยู่แค่ยี่สิบเก้าอ่ะ แล้วก็ลงมาเอ่อเหลือยี่สิบสองเหลือยี่สิบสองเสร็จเหลืออะไรต่อ
ตอนนี้ดีหน่อยโลเม็ดม่วง ว่าโลเม็ดม่วงโอ้มีคนคาดหวังว่า
โอ้แวนอีกแล้วเหรอ
เวนอีกแล้ว
เฮียผมสังเกตแวนอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเขาเรียกว่าเวนมัน ต้องมีทริคการเล่นหน่อยต้องมีแบบสเต็ปการเล่น
บารมีเม็ดม่วงไอ้เถอะ
บารมีเม็ดม่วงเดี๋ยวคอยดูพอเล่นไม่ถูกใจมันก็จะโดนด่า
เออไอ้เฮียเม็ดม่วงปั๊มเปล่าวะ
ปั๊มดิ เปิดปะ
ใครปั๊ม
หาก็เล่นอันนี้ไงเปิดทุกตาก็เล่นทุกตาไง
ไม่ไม่หมายถึงผมหมายถึงไอ้พวกป้าจ้างปั๊มจ้างปั๊มอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่อันนี้เล่นเอง
ว่าเล่นเองผมไม่เคยแบบ ทุกตัวผมเล่นเองหมดแหละ
สรุปก็คือแม่งเล่นเป็นแค่ตัวเดียวเนี่ยตอนนี้เนี่ย
เอ้ยช่วงแรกผมก็เล่นเป็นแค่ตัวเดียวไอ้พี่ ครั้งแรกที่ผมเล่นเกม rov อ่ะตัวแรกที่ผมเล่นคือคีร่าตอนนั้นแม่งมาใหม่เลย
โอ
ผมเล่นแม่งขึ้นคอนอ่ะเล่นอยู่แบบไอ้เหี้ยเกมไหนแม่งโดนแบนนี่ความชิบหายมันเกิดเลยฮะ
้ โอ้ นั่นแหละนั่นแหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่วยหน่อยอู้หูดูมัน เฮ้ยรอดมาเฮ้ยเฮ้ยดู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 โอ้โหรอด
รอดได้ไงวะนั่นอ่ะ
เออก็นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยแรดกับมวยอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยคู่นี้นี่เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเจอบ่อย
แรกกับ ไอ้เมตาใหม่หรือเปล่า
ๆถามว่าเจออยู่ทีมตรงข้ามเป้าเหี้ยเจออยู่ทีมกูเนี่ย
เออมันดีแล้วนะ ดีกว่าเจอไอ้แบบฮายาเตะยิงทำหาไม่ได้ได้แต่ปลาดาวกระจาย <laughs> แล้วก็ไม่แบบ
<laughs>
ไม่ใช่อันตีนะ
พี่ไฮยาเตะ ulti อ่ะผมบอกเลยไอ้เหี้ย ulti แม่งคิดโคตรเยอะอ่ะแม่งต้องคิดว่าไอ้เหี้ยตัวนี้จ่ายซีซียังวะตัวนี้มีซีซีบอกวะ
เออนั่นแหละโคตร แบบต้อง
เอ้ยแต่ถ้าแม่งมีโฮลิไฟเงี้ยโอเคอยู่ พอได้อยู่พอได้อยู่ถ้ามีโฮลิไฟ
อืม
แต่ถ้าไม่มีนี่โอ้โหอย่าหวังจะได้ลำเลยเฮีย
แต่กลัวซีซีไม่โดน
มึงปา skill หนึ่งไปก็พอละ ชีวิตมึงอะมีหน้าที่แค่นั้นแหละ
<laughs> คิดว่างั้นแหละ
โอ้โหนี่กูตีไม่เข้าเลย ไม่เข้าใจว่ะ
เอ้ยนั่นไง ตอนนี้ออกตาไหม
เดี๋ยวเราหมุนเสร็จกัน เอาแล้วเฮียกำลังขึ้นเต่ามาแล้ว
นี่แวนสายเวทด้วยมั้งเนี่ยนั่นไงกลัว แวนเวทแวนเวท
ผมถามจริงพี่เจอแวนบ่อยไหมช่วงเนี้ย
เพิ่งเจอเนี่ย ปกติไม่ชอบฮายา ส่วนมากจะเจอเออ sniper ฮายา แล้วก็เออไอพวก สลิมพวกนี้ไม่เจอแวนไม่ค่อยเจอ
พวกสลิมอะนะพี่
เออ สลิมแบบไหนวะ
นั่นแหละคำถาม
สลิม กระต่ายอ่ะกระต่ายพูดให้เคลียร์ไปเลย
อ๋อสลิมกระต่ายโอ้ผมนึกว่าสลิมอื่น
แม่ง
มันมุกมันค้างๆกว่ามุกเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> จะให้ตอบไง กูไม่ได้ด่าคนไทยนะเว้ยอะไรแบบนี้วะ
ไม่ไม่ผมก็คิดไม่ออกกันว่าผมจะเล่นต่อไงเหี้ยผมเปิดแล้วผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นต่อไง
จะรู้เลย โอ้ คนสองซับไม่อยู่
ช่วงนี้สมองมันตันๆคิดมุกไม่ค่อยออก
โอ้ นอนไหม เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยโอมา ตัวหัวโคยนี่อีกแล้ว
อุ้ยล้างด้วย มันไม่ให้ถีบอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันโอ้โหไอ้สัตว์พลังขึ้นเต่าสิบเท่าไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่งฮามีฮามีห้าอัดหน้าผมเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ย ง่วงนอน อุ้ยตอนนี้ไม่ไม่มีโค้ดว่ะโค้ดดีใจเลย
ถ้าเมดเดินเกมดีนะเว้ยพี่ผมบอกเลยว่าเกมแม่งโคตรสบายอะ
อ้าว อันนี้เมดก็เดินนี่หรือเปล่าหรือเมดดัก
ผมเห็นแม่งดักอย่างเดียวเลย เฮ้ยแต่ช่วงต้น
<laughs> อ่า โอ้ แวนเวท แวนเวทจงเจริญ นอนก่อน
อ่าฮะ damage ไม่ค่อยจะมีเลยอ่ะ
อืม
เอ้ยคิวเลนศูนย์สามแล้วเหรอเอ้ยสามศูนย์แล้วเหรอวะตึงไปเปล่า
เฮ้ย โหโนด คิวเลนโด
เฮ้ยสี่ศูนย์แล้วเหรอตึงไปเปล่า
เฮ้ยเห็นไหม
พี่ฮะพี่จะขายข้าวไหมฮะ
โดนด่าไม่แปลกอะเกมนี้ อู้โจมตีเซฟิต โอ้ยโอ้ยโอ้ยพลังโดนฮาเมห้าตายแน่เลย
ผมมาได้ข่าวว่า skill stun ไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
เบย เอ็งเอาอะไรมาพูด
โอ้โห
โอมา skill สไลด์แค่สองวิด้วย
ไอ้เหี้ยผมเห็นโอมามัน stun หมดแล้วไงผมเห็นโอมามัน stun หมดแล้วไงผมก็ใส่สุดเลย
<laughs> skill stun มันสองวิเองนะเว้ย
เหรอ
skill สไลด์มันอะ
สองวิอ่ะจริงจัง
เออสไลด์มันสองวิเอง
ไอ้เหี้ยสองสองวินี่ patch ตั้งแต่ patch ไหนได้พี่ไอ้เหี้ยปัจจุบันผมเล่นแม่งห้าวิเลยนะเว้ย
เอาห้าเหรอถ้าลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์อะ
เออห้าวิเลยปัจจุบันอ่ะ
ถ้า cooldown สี่สิบนะ
โอ้โหต่อให้ลด cooldown สี่สิบก็เหอะพี่มันก็ไม่ขนาดนั้นที่สองวิก็เกินไป
ก็เออ โอเคไม่ได้เล่นนานเหมือนกัน แต่เคยเล่นครั้งหนึ่งไง มัน
สองวิพี่ลองคิดสภาพเว้ย แม่งกิ้งแม่งทำอย่างนั้นได้รัวๆเลยไอ้เหี้ยแม่งตันได้รัวๆเลยใครจะไปเล่นกับแม่งได้อะ
<laughs> แต่มันบางไง <laughs> เล่นเล่นไม่เคยถึกเลยนะ
มันบางแต่มันแรงไง
<laughs> มันแรงมาก
มันก็มีข้อทดแทนไงมันแรงเหมือนกันแหละ
ดูเลือดได้ด้วย
เดี๋ยวผมไปรันกลางก่อน
ช่วยหน่อยก็ดี
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ พี่ฝืนเคลียร์คลิปไปก่อน
เฮ้ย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 มันมันจะห้ามีห้าแล้ว อืม
มาแล้ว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 
เอาเลย
บูม
โอ้นิวเคลียร์ลงไม่ตายว่ะ
โอ้โหเหี้ยไม่ทัน ผมน่าจะหนึ่งก่อน
แตกเลย <laughs>
แม่งถึกกว่าที่ผมคิดไว้ การคำนวณ damage ผมพลาดไปเพียง สามจุดหนึ่ง เซนติเมตร
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ไม่รู้เหมือนกันว่าประมาณไหนแต่ช่าง
โอ้โอเคเพิ่งรู้ว่าเออ carry หายไปนานแล้วนี่วะ มันเริ่มเป็นสายดักอีกแล้ว
เอาแดงก่อน
เรากำลังเสียป้อม
อ้าวทีนี้ตายหา
อู้ นี่เห็นไหมแวนแรงเท่าๆดวงเลย บอกตรง
แรงแล้วพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูรอย late game มันไม่มี damage ตีป้อมเลย
เอ้ยเออ ไม่ไม่เถียงไม่ขอเถียง
เชี่ยไอ้ลิงหัวดอย ทำไม damage กูแรงเบาจังวะเชี่ยแม่ง เป็นเชี่ยอะไรวะ damage ไอ้สัสหายไปไหนหมดไอ้เหี้ย
แต่ไงไอ
กูเริ่มร้อนแล้วนะเริ่มร้อนแล้วนะ
เครื่องติดแล้วไงใส่สองที อะไรนะอ๋อเออใช่ใช่ไอ้ skill โยกมันอะ skill กระโดดมันวะ
เออนี่ไงสัส
มันช่วยเพิ่มเกราะ
กูไอ้เหี้ยลิงหัวดอยเอ้ย แม่งทุบกูเละเป็นขี้อีกแล้ว
โอ้โห
ไอพี่แรดมันไม่ทำอะไรเลยหรือว่าผมดูสกอร์หรือว่ามันทำวะแต่
เออมันมาช่วยยิง skill สองอยู่
มันทำวะแต่ผมไม่เห็น
ไกลๆนะ
ช่วยต่อยอะนะ
อืมอยู่ตรงแถว L ขวา
อย่าเฮ้ย อย่าเฮ้ยทั้งวันอะผมบอกเลย
นี่นะ เอ้า ก็กดว้าไปนานแล้วนี่วะ ป้อมบน เจอกัน support ไม่ทำอะไรหรอก
ไอ้เหี้ยแม่งเวลสิบเอ้ยแม่งเวล อ้อหอฮันโคเหี้ย
โดน โดนใจ
โดนเข้าไปตีผมนี่ดิ้นแล้วฮะ
<coughs> การขึ้นซูเปอร์คอนนี่โคตรยากเลย ตายแล้วนะ ulti วืด
โอ้โห ผมนี่ถอยเลย
อ่า เอาไง ออกตาเลยไหม
พี่ผมว่ามันจะใกล้ถึงจุดไอ้เหี้ยอีกรอลิงเวลสิบห้าก่อนพี่ค่อยเล่นเปิด map ดีกว่า
โอเค
เหี้ยผมรู้สึกว่าลิงนี่แม่งตัวปัญหามากเลยตอนเนี้ย
ปัญหาใช่ บ้านแตกเลย
แม่งทุบทีครึ่งหลอดตลอดเลย เหี้ยเฮ้ย
อืม ได้แต่มอง ป้อมบนนะ เดี๋ยวไปกันแหละ ลิงไปกลางแล้วระวัง แถวเอลไซ
โอ้โหฮอนโคอีกแล้วไอ้เย็ดแม่
เฮ้ย ลิงหายว่ะอันนี้ไงนี่ไงนี่ลิงลิงตรงนี้ตรงนี้ อ่ะบอกไม่ทัน
โอ้โหเหี้ยตายห่าหมดเลยมั้งอะ
เห็น โอ้โห
โอ้โหเหี้ยกูยังจะโดนทิ่มตายอีก ไอ้แม่ย่อย
เวลสิบสามแล้ว เหลือเทเวนมาเป่าหน้ามัน ตีหน้ามันเลยลูกพี่ โอ้โห แวนไม่ได้ปล่อยอันตีด้วย <laughs>
ไอ้เหี้ยคิวเลนอย่างคิวเลนคือแบบไอ้เหี้ย
เข้าไม่ได้
อย่างแบกอะไอ้เหี้ยแล้วกูอย่างแจกอะไอ้สัส
มันต้องมีสักวัน ต้องมีสักวัน
อะไรวะไอ้เหี้ยฟอร์มไม่มาเลย
โอ้
เอฟ ซีพระบิดา
ชัด เป็นไง คิดว่า ตอนนี้เหมือนว่ายังไงล่ะ ตายแลกกันเนี่ยเลย
เฮ้ยพี่เชื่อมั่นดิ พี่จงเชื่อมั่นดิ ชัยชนะกำลังรอเราอยู่เว้ยพี่
คง
โอ้โหกูรัดไม่ได้ ตายตัวหนึ่งวะ
คงต้องฝืนอะ สามวิ น่าจะเอามังกรอยู่
ที่ที่ คอย รักฉันจริง แครี่มันคือแบบอย่างแกะอะแต่ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
อู้ตาย
ไม่รู้จะถามขยายคำด่าให้ตัวเองยังไง
<laughs>
ข้ออ้างมีเป็นร้อยแต่กูก็ไม่มีที่อะไรที่ใช้เลยตอนนี้
โอ้บุ๊กอาร์ต
โอโอมาทีเนี้ยเสร็จโอมาอะไรเหี้ย
บุ๊กอาร์ตแค่นี้เลยนะ แวนทำอะไรไม่ได้แล้ว
ร้อยเสร็จ
มันไม่ออกรองเท้ากันสตาร์ทมันเล่นไม่ได้มึงโดนโอมาเนี่ยมีไหม <laughs>
เอาเหี้ยอะไรวิ่งดีสัตว์
รองเท้ากันสตาร์ทช่วยได้
เอาแล้วทีเนี้ยกูกันไงเนี่ย
เฮ้ยคีบมันหมดโอ้มันเหลืออีก
โอ้โหทีเนี้ยกูกันไงเนี่ย
ปล่อยเลยก็ได้รอรวมนี่กว่าใช่
ไปเลยไปเลย
รอรวมรอรวม ปล่อยปล่อยก็ได้ ไปกันกลางไหม ไหม
โอ้โหโอ้โหแม่งตอดที่แบบ
ได้แค่นั้นแหละ
ตอดได้ทั้งวันอ่ะเหี้ย
ได้แค่นั้นแหละทำอะไรไม่ได้หรอก <laughs> โอ้ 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 โอ้โหสามทางชิวๆอ่ะ
สัตว์เอ้ยแม่ง ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย
ต้องยอมแพ้
กันคีไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ยด้วงมันแบบเกมรับกระจอกมาก
<laughs> ทำใจทำใจ
ผมอยากไม่แค